สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ 15 มีนาคมนะ มาดูที่ Time Frame Daily ก่อนเลยนะครับ ราคาทองคำเทตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ทำตั้งเขาว่าอยากจะ turn เป็นขาลงอยู่ทีเดียว หรืออิทธิพลของขาลงมาใน Time Frame 4 ชั่วโมงนะคะ ประกอบกับ ข่าวสงครามรัสเซียยูเครนก็ มีรายงานว่ามีความคืบหน้าในการเจรจาทั้งที่ก็ตีกันไปด้วย <laughs> เจรจาไปด้วยเนี่ย ก็เตรียมเทอยู่ทีเดียววันนี้ก็เทหนักเหมือนเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะ มุมมองของ time frame นี้คือราคานะคะลงเข้ามาใกล้ support สำคัญของ channel ราคาของ time frame daily นะ กรอบล่างคือ 1877.12 แถวนี้นะแต่ว่าถ้าเราเห็นใน ตัวของ indicator ของตัวนี้นะคะ แท่งปัจจุบันของราคาเป็นแท่งสีแดงนะทุกคน แล้วก็มีลูกศร อยู่บนแท่งเนี่ย หมายความว่า แท่งเนี้ยมันโดนกดราคาลงค่อนข้างแรงนั่นเองนะคะ แล้วก็กว่าจะจบแท่งเนี้ยเขาดาวอีก 11 ชั่วโมงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราเห็นระยะสุดระยะสวิงของรายวันน่ะใกล้ๆแล้วนะ ถ้าเป็นมุมมองของ Daily นะ ใกล้ๆแล้วนะ ใกล้จะแตะแล้วนะ แต่ Blue Dot ก็มาเนี่ย หมายความว่ามันก็ยังมีอิทธิพลของการกดราคาลงค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะเริ่มชะลอใน time frame ย่อยด้วย แต่ใกล้ขนาดนี้เราก็เชียร์ให้เขาลงมาสุดระยะเลยดีกว่านะคะ แต่เราก็จะเห็นว่าเลเวลถัดมาของ support ของเขานะคะ ก็จะเป็นบริเวณรั้วนะครับกับ กรอบล่างของ Time Frame Daily นั่นเอง ซึ่งก็จริงๆแล้วไกลมากเลยนะจ๊ะทุกคน เอาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็เป็นพันกว่า จากตรงนี้มาถึงสุดกรอบก็ 4,000 กว่า แต่ราคาทองช่วงนี้ก็แบบว่าเวลาพี่เขาก็ชากทีนี้ก็ เขาทำได้ <laughs> ประมาณนี้ปรื๊ดไปเนี่ยเขาก็ทำได้นั่นเองนะครับ ไม่กี่พันจุดเองนะอะไรประมาณนี้นะ เมื่อก่อนเนี่ยกว่าจะไปแต่ละพันจุดนี้ยากมาก ช่วงนี้ง่ายนะครับ ก็มีโอกาสอยู่นะ แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรา อันนี้มันเป็น มุมมองของ time frame ใหญ่ มาดูแรงซื้อแรงขายนะของ time frame นี้ณ ปัจจุบันเองนะคะ แรงขายเนี่ยทิ่มหัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แปลว่ามีการก่อตัวขึ้นมาของแรงขายกระทันหันนะคะแต่ยังไม่เต็มใน time frame นี้นะก็คือตั้งเขามาแหละ แต่แบบจ่อแล้วแหละ แล้วก็แรงซื้อก็ไม่มีเนี่ย ก็แสดงว่าอิทธิพลของขาลงใน time frame ย่อยอาจจะมีเยอะนั่นเองนะคะ ก็มาลุ้นกันเลเวลถัดมานะครับ ของสุดระยะนะ ที่บริเวณ 1910 ประมาณนั้นนะ โอเค แต่ว่ามีโอกาสไปถึงไหมเนี่ย เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อยประกอบ ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบราคาของ 4 ชั่วโมงเมื่อวานอยู่ระหว่าง 2009.02 resistance กับ support 1949.60 นะคะ หลังจากเมื่อวานแท่งหลุดลงมาราคาก็ค่อยๆไหลลงมาตลอดทั้งตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วก็ณปัจจุบันเองนะครับ หลุดลงมา test support สำคัญที่เราบอกไปแล้วบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วแถว 1929 นะครับ ถึง 1930 นะ แล้วทีนี้มันกำลังจะลงสุดระยะ เมื่อวานสุดระยะน่ะที่ 1918 แต่วันนี้ขยายลงมาที่บริเวณ 1909 ถึง 1910 นะ ซึ่งถ้าเห็นแท่งปัจจุบันของราคาอีกไม่กี่อึดใจเนี่ยจบแท่งเนี่ยจะเห็นว่ามัน test LMA 200 พอดีนะจ๊ะทุกคน การข้ามรั้ว LMA 200 ของแท่งราคานะครับ มันจะเป็นลักษณะของการอยากจะหยั่งขาลงเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะคะ แต่ว่า ราคาทองคำหรือว่าสินทรัพย์ต่างๆ ทางเทคนิคแล้วเวลาเขา test LMA 200 หรือว่า support สำคัญเขาก็ชอบเลย <laughs> จุดไปค่อนข้างไกลอยู่ทีเดียวนะ เพราะฉะนั้นก็ ทีนี้ก็มาตามดูกันต่อนะคะว่า มีโอกาสที่จะกระตุกลงมาสุดระยะแล้วก็อาจจะลงมาเลเวลถัดมาของ support หรือเปล่านะครับ support ย่อยถัดมาอยู่ที่ 1,900 แล้วก็ 1890 แล้วก็ 1877 เนี่ยมีโอกาสหรือเปล่านะ ก็ติดตามดูนะครับตัวของแรงขายนะคะ ว่าคือตอนนี้แรงขายอะที่ time frame 4 ชั่วโมงเขาพักตัวเฉยๆนะ แรงซื้อเขาไม่มีเลยนะ แต่ว่าที่ราคาที่มันลงมาแล้วก็มันเริ่มชะลอ หรือว่า rebound ขึ้นเล็กน้อยเนี่ยคือ แรงขายมันพักตัวนั่นเองนะจ๊ะทุกคน แต่ถ้าเราเห็นระดับการ over ระดับ baby ของเขาแล้วเนี่ยเราก็เชียร์นะ ให้ไปให้สุด <laughs> ก็ทำดูแรงขายนะว่ามาได้หรือเปล่า ถ้าไม่มาก็ระวังมัน rebound ขึ้นเล็กน้อยนะ พอมัน rebound ขึ้นเล็กน้อยเนี่ย ก็มาดูก่อนก็ได้นะคะว่าใน time frame ย่อย resistance สำคัญจะเป็นยังไง คือจะอาจจะเป็นลักษณะแบบว่าลงมาเด้งเชือกแล้ว rebound ขึ้นนิดหน่อย ไปติด resistance สำคัญแล้วตบลงให้สุดอะไรทำนองนี้เขาก็ชอบทำแบบนั้นอยู่นั่นเอง เอามาดู H1 ที่ H1 นะคะกรอบราคาของ H1 นะคะ ด้านบนอยู่ที่ 1954.45 นะ ด้านล่างอยู่ที่ 84 เขาก็ over ขั้นสุดแล้วล่ะ แต่ว่า แรงซื้อเขาไม่มีนะ ประมาณนั้นนะเขาก็เลยยัง rebound ตัวได้ไม่สูงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่แท่ง 4 ชั่วโมงถัดมาเนี่ยเริ่มเปิดแท่งแล้วนะจ๊ะ แรงขายก็ตกแรงกว่าเดิมแหละนะครับ ราคาก็ทำท่าจะ rebound อยู่เนี่ย ก็ resistance ที่อยู่ใกล้ๆนะครับที่ถ้ามันมีโอกาส rebound ขึ้นนะครับ ก็คือด่านแรกคือตรงนี้นะ 1949.60 กับ 1954 นั่นเองนะจ๊ะ ก็เมื่อวานก็ทำท่าหลอกอย่างนี้อยู่นะ คือแบบเฮ้ยอยากจะขึ้นไปถึง resistance แต่ไม่ถึงสักทีเดียวแล้วก็ กระชากลงต่อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คืออิทธิพลของขาลงค่อนข้างเยอะอย่างที่เราเห็นตั้งแต่แท่ง daily แล้วนะคะว่ามีตัวลูกศรกดดันราคาลงค่อนข้างแรงอยู่ทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆแล้วภาพรวมคือฝั่งขาลงได้เปรียบนะจ๊ะทุกคน แต่ว่าจังหวะในการไปของเขาอาจจะไม่ได้ตามใจคุณนั่นเองนะคะ ก็เห็นแล้วละราคาแบบว่าเฮ้ยกระตุกลง แรงๆแบบชัวร์แล้วก็ rebound ขึ้นมา แล้วก็ลงต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ค่อนข้างโหดเลยทีเดียวช่วงนี้อ่ะมาดู30 30นะครับ คล้ายๆกันเลยนะคะที่ H1 เนาะก็เป็นลักษณะเดียวกันเลย over แล้ว แต่ว่า ยังไปต่อได้ถ้าแรงขายฟื้น 15 เหมือนกันตอนนี้ราคากำลังถูกบีบนะครับ อยู่ในกรอบของ 15 นะ กรอบเล็กๆนี้เริ่มสร้างแล้ว เพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสที่มันจะปรับ กรอบ H1 ด้านบนใหม่เหมือนกันได้อยู่ทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเล็งไว้ก่อนนะ resistance เริ่มมาแล้วคือบริเวณนี้นะรู้ว่าสีแดงพอดีแถว 1936 เนาะ แล้วก็ถัดมาก็ค่อยเป็นบริเวณ ที่เราพูดไปแล้วคือ 1949 กับ 1954 ซึ่งมันสัมพันธ์กันกับLMA 200 ของ Time Frame M15 นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราเห็นแล้วแหละว่าอิทธิพลของขาลงค่อนข้างแรง แต่ว่าอย่างที่เห็นว่าแท่ง4ชั่วโมงมันเพิ่งจะ test เส้นนี้แท่งแรกครับ แท่งถัดมาก็ตามดูแรงขายนี้แหละว่า จะฟื้นต่อหรือเปล่า ฟื้นต่อไปให้จบหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ย จังหวะขึ้นทีนึงแล้วค่อยกระชากลงมาใหม่ไหมอันเนี้ยระวังเลยนะจ๊ะ แต่ว่าในกรณีที่ราคานะครับ แรงขายมันตกลงเรื่อยๆ มันก็มีโอกาส rebound เนาะ เพราะฉะนั้นมาเช็ค resistance สำคัญด้วย ถัดจาก 1954 นะครับ resistance ถัดมาของราคานะคะ ก็อยู่บริเวณนี้นะครับ เริ่มหายากแล้วหรอ เพราะว่ามันกำลังจะเซตตัวใหม่นะจ๊ะทุกคน ถัดจาก 1954 resistance นะคะ ในกรณีที่มันปีนขึ้นได้นะ 1954 เนี่ย ปีนโซนนั้นนะถัดมามันก็จะเริ่มที่จะกลับขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้น resistance ถัดมาจะอยู่ที่ 1969.63 นะ แล้วถัดขึ้นไปข้างบนนะคะ ค่อยเป็นตรงนี้กรอบเดิมของ time frame 4 ชั่วโมงเมื่อวานที่ 2009.02 นั่นเอง แล้วก็สุดระยะสวิงข้างบนนะครับ วันนี้อยู่ที่ 2029.82 เนาะ เพราะฉะนั้นเวลามัน test ตรงเนี้ยวัดใจอยู่ทีเดียวนะคะว่าจะเด้งเชือกแบบแตะปุ๊บแล้วขึ้นเลยหรือว่าหน่วงไปไกลๆก่อน <laughs> แล้วค่อยเด้งแรงๆนะ โอเคนะ ดูจังหวะดีๆนะ ราคาทองคำช่วงนี้แบบว่าค่อนข้างแบบกระชากรุนแรงอันตรายอยู่ทีเดียว แต่ภาพรวมของเขาแล้วอิทธิพลของขาลงยังมีค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ แล้วก็มันยังลงไม่สุดที่ time frame 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นระวังจังหวะอยู่ทีเดียวนะคะ ถ้าคุณคิดจะ buy เนี่ย <laughs> นะคะ หรือว่าจะ sell ต่อเนี่ยก็ระวังอยู่เหมือนกันเป็นช่วงวัดใจพอดีเนาะ ประมาณนั้น โอเค อย่าลืมเช็คข่าวนะครับ ช่วงนี้นะครับ ถึงจะบอกว่าตีกันอะไรก็ตามแต่พี่จะเท มีข่าวแบบข่าวร้ายเข้ามาค่อนข้างก็เยอะอยู่นะ แต่ทุกคนยังขานรับอยู่ว่าเฮ้ยการเจรจาคืบหน้านั่นเองนะคะทุกคน โอเค เหมือนจะเริ่มชินนะ กับสงครามระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะ ก็ระวังให้ดีสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ